สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับกิจกรรมวันนี้คุณครูจะเน้นทักษะในเรื่องของการพูดเล่าเรื่อง การเรียนวิชาภาษาไทยการพูดถือว่าเป็นทักษะที่เราจะต้องฝึกฝนกันอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนในปัจจุบันนะคะไม่ชอบการพูดเลยนะคะไหนมีใครไม่ชอบการพูดบ้างคะ ไม่เป็นไรค่ะวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยฝึกพูดเล่าเรื่องก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของการพูดเล่าเรื่องพร้อมๆกันเลยค่ะ การพูดเล่าเรื่องคือ การถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นได้รับทราบเกิดความเข้าใจเรื่องราว รูปแบบการพูดเล่าเรื่อง การเล่านิทาน การเล่าชีวประวัติของบุคคล การเล่าเหตุการณ์ หลักการพูดเล่าเรื่อง มีข้อมูล ความรู้ และความเข้าใจในเรื่องที่จะเล่าเป็นอย่างดี ใช้น้ำเสียงชัดเจนไม่เบาหรือดังเกินไป ใช้คำที่สุภาพถูกกาลเทศะ เว้นวรรคตอนในการพูดให้ถูกต้อง รักษาเวลาในการพูด ระมัดระวังในการพูดให้ถูกอักขระวิธี ใช้น้ำเสียงท่าทางประกอบการพูดให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง ลำดับเนื้อเรื่องเหตุการณ์ก่อนหลังเพื่อไม่ให้เล่าวกวนไปมาและเกิดความสับสน มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีการฝึกซ้อมการพูดเพื่อความคล่องแคล่ว ตัวอย่างการเล่านิทานเรื่องพรจากต่างดาว
ณที่แห่งนี้ร้อยปีจะมีเพียงหน จงเตรียมใจและเตรียมตน จ้องมองท้องฟ้าให้ดี เมื่อเห็นดวงดาวฉายสี จงอย่ารอรี เร่งไปถึงที่ทันใด หากแม้นว่าใครได้ขอพรแล้วไซร้จักได้มาสมปอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนท้องฟ้าที่แสนห่างไกล เหล่าดวงดาวมากมายกำลังเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน และทันใดนั้นเอง ดวงดาวดวงหนึ่งก็พลัดตกลงมาจากท้องฟ้า ดวงดาวดวงอื่นต่างก็พากันตกใจ แต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ จนกระทั่งเจ้าดาวดวงน้อยดวงนั้น ตกลงสู่ใจกลางทุ่งกว้าง ซึ่งมีชื่อว่า ทุ่งสมปรารถนา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เจ้าดาวร้องเสียงดัง และด้วยเสียงร้องนั่นเองทำให้เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ และเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ต่างก็พากันวิ่งออกมาดูด้วยความสนใจ แล้วเจ้านกที่บินมาถึงเป็นตัวแรกก็ถามขึ้นว่า
เธอคือดวงดาวงั้นหรือ
ใช่แล้ว
เธอตกลงมาจากฟ้านั่นใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าเช่นนั้น เธอก็สามารถทำให้พรของฉันเป็นจริงได้ใช่ไหม
ใช่
จบคำตอบของดาวน้อย สุนัขจิ้งจอก แม่วัว กระต่าย แม่ม้า และเด็กหญิงต่างพูดขึ้นพร้อมๆกันว่า
ช่วยทำให้พรของพวกเราเป็นจริงด้วยสิ
ดาวน้อยตอบกลับไปด้วยสีหน้าลำบากใจว่า
ไม่ได้หรอก เพราะฉันให้พรได้เพียงหนึ่งข้อเท่านั้น
ทันใดนั้นเอง เจ้านกก็พูดขึ้นว่า
ถ้าเช่นนั้นก็ควรให้ฉัน เพราะฉันมาถึงก่อนเป็นตัวแรก
ให้ฉันดีกว่า เพราะฉันมองเห็นดวงดาวก่อน
แม่วัวพูด
ผิดแล้ว ฉันต่างหากที่เห็นดาวก่อนใครๆ
เจ้ากระต่ายเถียง
หยุดก่อน
สุนัขจิ้งจอกพูดขึ้น
เลิกทะเลาะกันแล้วมาพูดกันดีๆเถอะ ถ้าเหตุผลของใครดีที่สุดก็จะได้รับพรไป
ทุกคนต่างก็เห็นด้วยกับสุนัขจิ้งจอก และเริ่มพูดถึงเหตุผลของตน โดยมีเจ้ากระต่ายเริ่มขึ้นก่อน
สิ่งที่ฉันต้องการคือสวนแครอท เพราะเดี๋ยวนี้ป่าไม้ถูกทำลายไปมาก จนกระต่ายอย่างพวกเราหาอาหารไม่ได้เลย ต้องไปขโมยจากแปลงผักในหมู่บ้านเสมอ แต่ถ้ามีสวนแครอทแล้วก็ พวกเราก็ไม่จำเป็นต้องไปขโมยกันอีก
แล้วแม่วัวก็พูดขึ้นมาบ้างว่า
ส่วนฉันต้องการให้ฝูงหมาป่าที่มาหากินอยู่แถวนี้ ย้ายออกไปเสียที เพราะกลัวว่าลูกๆของเราจะถูกจับกินเป็นอาหาร
ส่วนฉันต้องการเพลงกล่อมเด็ก เพราะในฝูงของเรามีลูกสุนัขจิ้งจอกเกิดขึ้นมามาก พวกเราจึงอยากได้เพลงมากล่อมเด็กๆในตอนกลางคืน
แล้วเจ้านกน้อยก็พูดขึ้น
ส่วนฉันต้องการสถานที่สำหรับทำรังที่ปลอดภัย เพราะแถวนี้หาต้นไม้ใหญ่ยากเหลือเกิน
ส่วนฉันต้องการน้ำนม
แม่ม้าพูด
เพราะลูกเพิ่งเกิดได้ไม่นาน แต่ฉันกลับไม่มีน้ำนมไว้ให้ลูกกินเลย
สัตว์ทุกตัวต่างพูดเหตุผลของตัวเองจนครบหมดแล้ว แต่ก็ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเหตุผลใดดีที่สุด แล้วตอนนั้นเอง เด็กหญิงที่นั่งเงียบอยู่นานก็พูดขึ้น
หนูต้องการขอให้ดวงดาวกลับสู่ท้องฟ้า
สัตว์ทุกตัวได้ยินเข้าก็แปลกใจ สุนัขจิ้งจอกจึงถามขึ้นว่า
ทำไมเธอคิดแบบนั้นล่ะ
เพราะหนูเคยได้ยินมาว่า เมื่อดวงดาวให้พรกับใครไปแล้ว ก็จะกลายเป็นเพียงก้อนหิน ไม่สามารถกลับไปเป็นดวงดาวได้อีก
เมื่อได้ยินดังนั้น เหล่าสัตว์ก็ไม่ต้องการที่จะขอพรจากดวงดาวอีก ทุกตัวต่างนิ่งเงียบ กระทั่งเด็กหญิงพูดขึ้นมาว่า
จริงสิกระต่าย เธอต้องการสวนแครอทใช่ไหม หนูคิดว่าพอจะแบ่งสวนแครอทที่บ้านให้เธอได้นะ
เมื่อได้ยินดังนั้น เจ้ากระต่ายก็ยิ้มกว้าง พร้อมกับกระโดดขึ้นลงด้วยความดีใจ แล้วสุนัขจิ้งจอกก็พูดขึ้นมาบ้างว่า
จริงสิแม่วัว เธออยากให้ฝูงหมาป่าย้ายออกไปจากแถวนี้ใช่ไหม ฉันว่าฝูงของฉันสามารถช่วยเธอได้นะ
เมื่อได้ยินดังนั้น แม่วัวก็ยิ้มกว้างด้วยความดีใจ ก่อนหันไปพูดกับแม่ม้าว่า
จริงสิแม่ม้า เธออยากได้น้ำนมไปให้ลูกของเธอไม่ใช่หรอ ฉันว่าฉันสามารถแบกน้ำนมไปให้เธอได้นะ
เมื่อได้ยินดังนั้น แม่ม้าก็ยิ้มกว้างด้วยความดีใจ ก่อนหันไปพูดกับเจ้านกว่า
จริงสิเจ้านก เธออยากได้สถานที่ทำรังที่ปลอดภัยใช่ไหม มาทำรังที่คอกของเราสิ
เมื่อได้ยินดังนั้น เจ้านกก็ยิ้มกว้างด้วยความดีใจ ก่อนหันไปพูดกับสุนัขจิ้งจอกว่า
จริงสิสุนัขจิ้งจอก เธออยากได้เพลงกล่อมเด็กใช่ไหม ฉันสามารถไปร้องเพลงให้เธอฟังได้นะ
เมื่อได้ยินดังนั้น สุนัขจิ้งจอกก็ยิ้มกว้างด้วยความดีใจ ในที่สุดก็ไม่มีใครต้องการพรจากดวงดาวอีก เหลือแต่เด็กหญิงเพียงคนเดียวที่ยังไม่สมปรารถนา เธอเดินเข้าไปหาดวงดาวพร้อมกับพูดขึ้นว่า
หนูขอให้ดวงดาวได้กลับไปอยู่บนท้องฟ้าอีกครั้ง
เมื่อดาวได้ยินดังนั้น ก็ยิ้มกว้างด้วยความดีใจ พร้อมกับเปล่งแสงสว่างจ้าไปทั่วทุ่ง ก่อนจะลอยหายขึ้นไปบนท้องฟ้า หลังจากนั้นเป็นต้นมา ทุกคนในทุ่งสมปรารถนาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน พร้อมๆกับดวงดาวดวงหนึ่งที่คอยเฝ้ามองอยู่บนท้องฟ้าตราบนานเท่านาน
สรุปความรู้เรื่องการพูดเล่าเรื่อง
การพูดเล่าเรื่องเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวที่ตนเองประสบพบเห็นให้ผู้อื่นได้ฟัง การเล่าเรื่องอาจช่วยให้ผู้ฟังสนุกสนาน หรือเป็นคติเตือนใจที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้ฟัง ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างวิธีเล่าประสบการณ์ วิธีในการเล่าประสบการณ์ 1. เตรียมเนื้อเรื่อง แม้ว่าการเล่าประสบการณ์จะเป็นการเล่าเรื่องหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงก็ตาม แต่การถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้ทราบก็ควรลำดับเหตุการณ์ หรือมีข้อที่ชวนฟังชวนติดตาม ตลอดจนแง่คิดไว้ด้วย วิธีการเตรียมเนื้อเรื่องมีดังนี้ 1. เลือกเหตุการณ์ที่ประทับใจผู้เล่ามากที่สุดเพียงเหตุการณ์เดียว 2. เรียงลำดับเหตุการณ์ตามเวลาที่เกิดโดยเริ่มจากเหตุการณ์แรกไปสู่ตอนประทับใจและสรุปทิ้งท้ายเพื่อฝากความประทับใจไว้แก่ผู้ฟัง 3. เตรียมการใช้ภาษาให้สอดคล้องกับเรื่องที่จะเล่า ใช้ภาษาพูดง่ายๆ ไม่ใช้ศัพท์ 4. พิจารณาเรื่องให้เหมาะสมกับเวลา 5. เมื่อเตรียมเรื่องเรียบร้อยแล้ว ต้องมีการซักซ้อมการเล่าหลายๆเที่ยว เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ตนเอง 2. วิธีการเล่าจะทำให้เกิดความประทับใจมีดังนี้ 1. เดินขึ้นสู่เวทีอย่างสง่าผ่าเผย ด้วยความมั่นใจ เมื่อถึงเวทีแล้วให้สร้างสัมพันธภาพทางใบหน้ากับผู้ฟังด้วยรอยยิ้ม 2. กล่าวคำปฏิสันถารกับผู้ฟัง 3. เริ่มเกริ่นนำเรื่องเป็นการเรียกร้องความสนใจผู้ฟัง แล้วดำเนินเรื่องไปตามลำดับ ให้เป็นไปตามเนื้อเรื่องใช้น้ำเสียงในการเล่า ให้เหมือนการพูดคุยสนุกสนาน สนทนา อย่าเป็นแบบท่องจำหรือแบบอ่านหนังสือ จะทำให้ผู้ฟังเกิดความเบื่อหน่าย 4. ขณะที่เล่าสายตาต้องจับที่ผู้ฟังทุกคน ถ้าผู้ฟังมีน้อยให้สบตากับทุกๆคนอย่างเป็นธรรมชาติ ห้ามมองที่จุดใดจุดหนึ่ง หรือมองเพดานห้อง พื้นห้อง หรือมองออกไปข้างนอกห้อง 5. ใช้ท่าทางประกอบการเล่าอย่างเป็นธรรมชาติ ให้สื่อความหมายสอดคล้องกับเรื่องที่จะเล่า ทำให้ผู้ฟังสนใจและเข้าใจเรื่องที่เล่าได้ดียิ่งขึ้น 6. จบให้ตรงเวลาด้วยการสรุปฝากข้อคิด หรือข้อเสนอแนะแก่ผู้ฟังเสมอ พร้อมกล่าวขอบคุณและสวัสดีผู้ฟัง
การพูดเล่าเรื่องนะคะเป็นการพูดจากความรู้ความคิดและจินตนาการและประสบการณ์ของเรามาถ่ายทอดให้เพื่อนฟัง วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเล่าต่อให้จบนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยพูดเล่าเรื่องในหัวข้อที่คุณครูกำหนดในโพสต์นะคะ ก่อนที่เราจะพูดเล่าเรื่องเนี่ยให้นักเรียนพูดแนะนำตนเองก่อนนะคะ ความยาวก็ตามที่คุณครูกำหนดเอาไว้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูทางไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ